ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ฮุนเซนเข้าสู่ตำแหน่งผ่านการเลือกตั้งมาโดยตลอด แต่เป็นการเลือกตั้งที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริต ฉ้อโกง และปราบปรามฝ่ายเห็นต่างอย่างรุนแรงมาโดยตลอด ในการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาเมื่อปี สองพันสิบสาม คู่แข่งคนสำคัญของพรรครัฐบาล พรรคพลังประชาชนกัมพูชา ก็คือพรรคกู้ชาติ นำโดยสมรังสี ที่ก่อนหน้านั้นลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ และเพิ่งกลับมา การเลือกตั้งในเวลานั้นเกิดขึ้นท่ามกลางข้อกล่าวหา ว่ามีการโกงการเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อน แม้กระทั่งจนถึงเวลาปิดหีบและนับคะแนน ประชาชนก็ถูกกันไม่ให้เข้าไปดูการนับคะแนน หรือบางหน่วยเลือกตั้งก็ทำการนับคะแนนในห้องที่ปิดประตูหน้าต่างมิดชิด
It's very difficult to proclaim it's free and fair elections. I think the level playing field in the process doesn't really uh, exist.
ในช่วงเย็นวันเลือกตั้ง เมื่อผลเลือกตั้งออกมา พรรคของสมเด็จฮุนเซนคว้าชัยชนะไปอีกครั้ง แบบที่ประชาชนเต็มไปด้วยคำถาม จลาจลก็เกิดขึ้นในเมืองหลวง ประชาชนรวมตัวประท้วงด้วยความไม่พอใจ
They
และมีการจุดไฟเผารถ ปิดถนน